ตอนสุดท้ายนะครับ การควบคุมการเรี่ยไร ในการควบคุมการเรี่ยไรเนี่ยนะครับเราต้องทราบก่อนว่าการเรี่ยไรนั้นคืออะไร ถ้าเราไปดูในส่วนของกฎหมายเนี่ยจะเขียนไว้ว่านะครับการเรี่ยไร หมายความรวมตลอดถึงการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะชดใช้หรือบริการซึ่งมิได้แสดงโดยตรงหรือโดยปริยายว่า ไม่ใช่เป็นการซื้อขายแลกเปลี่ยนชดใช้หรือบริการธรรมดา แต่เพื่อรวบรวมทรัพย์สินที่ได้มาทั้งหมดหรือบางส่วนที่ใช้ในกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะเห็นได้ว่าการเรี่ยไรที่เราเข้าใจกัน โดยทั่วๆไปเนี่ยนะครับก็คือการขอเงินนั่นเองนะนึกภาพง่ายๆเนาะนะเป็นการขอเงินแต่ว่ากฎหมายยังบอกว่ารวมทั้งการซื้อขายด้วยซึ่งมีลักษณะที่ไม่ใช่เป็นการซื้อขายโดยทั่วไปนะครับนะเพียงแต่ว่าเป็นการรวบรวมนะทรัพย์สินมาเพื่อไปทำกิจการบางอย่างเช่นนะ ขายสติ๊กเกอร์นะครับนะซึ่งมีราคาแพงกว่า ปกติเลยนะครับเพื่อที่จะหารายได้เนี่ยไปช่วยเด็กกำพร้านะไปช่วยผู้ป่วยเป็นโรคโควิดก็ได้นะครับอันนี้คือลักษณะเป็นการเรี่ยไรไม่จำเป็นจะต้องขอเงินอย่างเดียวนะรวมทั้งการขายด้วยก็ได้นะครับอันนี้คือลักษณะของการเรี่ยไรนะครับ ประการต่อมานะครับกฎหมายเนี่ยนะครับพระราชบัญญัติควบคุมการเรี่ยไรเนี่ยนะก็กำหนดเอาไว้ว่านะห้ามมิให้จัดให้มีการเรี่ยไร หรือทำการเรี่ยไร ในเรื่องดังต่อไปนี้นะมีอะไรบ้างนะครับ 1. การเรี่ยไรเพื่อรวบรวมทรัพย์สินมาให้ หรือชดใช้แก่จำเลยเพื่อใช้เป็นค่าปรับนะครับนั้นกรณีที่จะนะเรี่ยไรเพื่อจะหาเงิน มาใช้เป็นค่าปรับแก่จำเลยเนี่ยทำไม่ได้นะครับแต่ก็เว้นแต่นะจะเป็นการเรี่ยไรระหว่างวงญาติของจำเลยเองอย่างนี้ก็ทำได้นะครับ ข้อ 2 การเรี่ยไรโดยกำหนดเก็บเงินหรือทรัพย์สินอย่างอื่นเป็นอัตราโดยคำนวณตามเกณฑ์ปริมาณสินค้าผลประโยชน์หรือวัตถุอย่างอื่นนะ คือการเรี่ยไรเนี่ยนะจะไปบังคับไม่ได้นะครับต้องจ่ายเท่านู้นเท่านี้ทำไม่ได้นะการเรี่ยไรเนี่ยต้องให้ ด้วยความสมัครใจ นะของผู้ให้นะครับจะไปบังคับว่าต้องให้กี่บาทกี่สตางค์เนี่ยทำไม่ได้นะครับ ข้อ3นะการเรี่ยไรอันอาจเป็นเหตุเสื่อมทรามแก่ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน นะการเรี่ยไรแล้วเกิดนะความไม่สงบนั่นเองนะหรือขัดต่อศีลธรรมอันดีเนี่ยนะการเรี่ยไรอย่างนี้ก็ทำไม่ได้นะ ข้อ 4 การเรี่ยไรอันอาจเป็นเหตุกระทบกระเทือนอย่างรุนแรงถึงทางสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศนะเช่นเรี่ยไรแล้วเพื่อที่จะเอาไป ประท้วงต่างประเทศเกิดนะความแตกแยกกันนะ ในทางสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศอย่างนี้ก็เรี่ยไรไม่ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายคือการเรี่ยไรเพื่อจัดหายุทธภัณฑ์ให้แก่ต่างประเทศ นะครับมันก็อาจจะเป็นภัยกับประเทศไทยใช่ไหมฉะนั้นการเรี่ยไรเพื่อจัดหานะครับยุทธภัณฑ์ก็คืออาวุธนั่นเองแก่ต่างประเทศนี่ทำไม่ได้นะครับแต่ถ้าการเรี่ยไรเพื่อจัดหายุทธภัณฑ์เพื่อประเทศไทย นะอันนี้ทำได้นะครับ กฎหมายไม่ห้าม เรื่องต่อมานะครับการเรี่ยไรนะครับที่ต้องได้รับอนุญาต ในหัวข้อเมื่อกี้นะครับเป็นการเรี่ยไรเนี่ยนะครับที่นะครับกฎหมายห้ามนะแต่หัวข้อต่อมาเนี่ยเป็นการเรี่ยไรที่ต้องได้รับอนุญาตนะครับ ที่สำคัญก็คือการเรี่ยไรซึ่งอ้างว่าเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการแก่เทศบาล หรือเรี่ยไรเพื่อสาธารณประโยชน์นะอย่างนี้เนี่ยนะครับต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการควบคุมการเรี่ยไรก่อนนะครับเว้นแต่การเรี่ยไรนั้นนะเกิดขึ้นจากกระทรวงทบวงหรือกรม นะอย่างนี้นะครับนะถ้ากระทรวงทบวงกรมเป็นผู้จัดให้มีการเรี่ยไรอย่างนี้ก็ไม่ต้องได้รับอนุญาตนะครับนะเช่นเรี่ยไรเพื่อจะเอาไปช่วยน้ำท่วมอย่างเงี้ยอันนี้เพื่อ สาธารณประโยชน์อย่างนี้ต้องไปขออนุญาตก่อนนะครับ หรือการเรี่ยไรประเภทที่2คือการเรี่ยไรในถนนนะถนนหลวงนะหรือในที่สาธารณสถานนะครับดังนั้นการเรี่ยไรหน้าห้างสรรพสินค้า ต่างๆเหล่านี้นะโดยหลักแล้วเนี่ยต้องไปขออนุญาตก่อนนะการเรี่ยไรบนถนนหลวงเนี่ยเดินมาบนถนนเนี่ยนะมาขอเงินขอทองเนี่ยนะอย่างนี้ต้องขออนุญาตก่อน นะต้องรับอนุญาตก่อนนะครับเว้นแต่นะกระทำเพื่อประโยชน์แก่ทางราชการ นะซึ่งกรณีที่ในส่วนของราชการเนี่ยนะหรือเทศบาลหรือ เขาได้รับอนุญาตแล้วนั่นเองนะครับหรือกรณีที่2คือการเรี่ยไรเพื่อการกุศลสงเคราะห์ในกรณีที่ประชาชนเนี่ยได้ เข้าไปประกอบนะศาสนกิจกันนะครับอาจจะมีการเรี่ยไรเกิดขึ้นในวัดเนี่ยนะครับเพื่อบำรุงศาสนาอย่างนี้ก็ทำได้โดยที่ไม่ต้องได้รับอนุญาตนะครับแล้วก็ กรณีที่3ก็คือการเรี่ยไรนะโดยขายของนะในงานออกร้านนะหรือในการประชุมนะที่จัดขึ้นโดยชอบด้วยกฎหมายเช่นอาจจะเป็นงานกาชาด แล้วก็ผู้ที่อยู่ในงานเนี่ยนะครับได้รับอนุญาตให้ดำเนินการเรี่ยไรแล้วอย่างนี้ก็สามารถ ดำเนินการได้นะครับนะ ต่อมานะครับกฎหมายก็กำหนดว่าบุคคลที่ไม่มีสิทธิ์จัดให้มีการเรี่ยไรนะครับก็มีใครบ้างนะกฎหมายก็กำหนดเอาไว้เช่นนะบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า16ปีนะอย่างนี้ก็ถือว่าเด็กไปนะไม่ควรจะไปยุ่งนะครับ ประเภทที่2คือจิตฟั่นเฟือนนะครับเป็นโรคติดต่อ นะครับหรือว่ามีความผิดนะฐานลักทรัพย์วิ่งราวทรัพย์มาก่อนเนี่ยนะครับเหล่านี้นะถ้าพ้นโทษแล้วยังไม่ครบ5ปีก็ไปดำเนินการเรี่ยไรไม่ได้หรือประเภทสุดท้ายคือมีความประพฤตินะที่ไม่น่าไว้วางใจนะติดยาเสพติดอะไรอย่างเงี้ยนะกรณีนี้เขาอาจจะไม่ให้ดำเนินการเรี่ยไรได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ขอจบนะครับในส่วนแรกก่อนนะครับ